จังหวัดเชียงใหม่ปล่อยแถวผนึกกำลังตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง 600 นาย คุมเข้มความปลอดภัยลอยกระทงเจียงใหม่ ตี้ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ อำเภอเมืองเจียงใหม่ พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2568 พร้อมด้วยนายศิวะ ธมิกานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายสมชาติ วัฒนากล้า รองนายก อบจ. เจียงใหม่ นายอัสนี บูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเจียงใหม่ ฝ่ายตำรวจ และทหาร ฝ่ายปกครอง สำนักงานป้องกันและบรรเทาการปราบปรามยาเสพติด และอาสาสมัครในพื้นที่เจียงใหม่จำนวนกว่า 600 นายเข้าร่วม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรแห่งชาติกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีได้กำชับหื้อตางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาดูแลความเรียบร้อยในความปลอดภัยเมืองเจียงใหม่ ในการปล่อยโคมลอย และปัญหาการเมาสุรา ยาเสพติดที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงของเทศกาลลอยกระทง ซึ่งตำรวจภูธรภาค 5 ได้มีการวางแผนดำเนินการและบูรณาการความร่วมมือกับฝ่ายปกครอง ทหาร และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรม ยาเสพติด อบายมุข รวมถึงความผิดอันเกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิง พลุ ประทัด ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ตามประกาศจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องการปล่อยโคมไฟ โคมลอย และการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยเจียงใหม่จะมีการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งเจียงใหม่ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 พฤศจิกายน โดยงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด สายธารแห่งพระเมตตา ไหว้สาพระพันปีหลวง ทวยราษฎร์ทั้งปวงล้วนสดุดี ภักดีสถิตในใจนิรันดร์ เพื่อถวายพระเกียรติ และถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีหลายพื้นที่จัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของจาวล้านนา ซึ่งอาจมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทงเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดปัญหาการจราจร ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความเดือดร้อนรำคาญ รวมถึงอาจจะมีมิจฉาชีพแอบแฝงเข้าไปประทุษร้ายต่อทรัพย์สินในสถานที่จัดงานต่างๆ ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่กำชับให้ทุกฝ่ายปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ เพื่อดูแลความรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่